สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารดต้นไม้กันนะคะ ด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์นะคะ
วันนี้นะครับ เราจะมา สูบน้ำด้วยปั้มจุ่มโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 360 วัตต์ 24 โวลต์นะครับ H max อยู่ที่ 14 เมตร แล้วก็กระแสอยู่ที่ 15 แอมป์ นะครับ ดูจาก nameplate ลองดูใกล้ๆนะครับเป็นปั้มจุ่ม นะครับ ส่วนนี้ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 380 วัตต์ นะครับ แล้วก็จะมี เบรกเกอร์ อยู่ด้านล่าง แล้วก็มี สาย ขั้ว MC4 มาให้ นะครับ อันนี้จะเป็นหัว MC4 ที่เขาต่อมาให้นะครับ เราจะต่อเข้ากับ เอามาดูตรงนี้ ตรงนี้จะบอก ขั้วต่อนะครับ ปั๊ม แล้วนี้ขั้วต่อแผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวจะ ต่อทดลองใช้งานดู
นะคะ ก็จะเป็นการต่อท่อนะคะ เพื่อจะเอาไปใช้ร่วมกับ แผงพลังงานโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็ จะมีปั๊มจุ่มนะคะ ที่ต้องเอาไปจุ่มลงน้ำนะคะ แต่ตอนนี้ก็ มีเจ้าถิ่นอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่เล่นน้ำ นั่นนะคะ ก็เป็นปั๊มนะคะ ต้องจุ่มไปไว้ในน้ำอย่างนั้นนะคะ
เฮ้ยท่อ
มันมีท่อสันอยู่เทิงอันนั้นอยู่
เดี๋ยวไปต่อไปตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อ เอาเบรกเกอร์ลงก่อน แล้วก็ต่อหัว MC4 เข้ากับ ปั๊ม นะครับ ปึ๊บ เขาจะมีบล็อกของ MC4 มาให้อยู่แล้ว เราต่อเข้าไป เสร็จแล้วก็ แผง นะครับ ต่อแผงเข้าไป ได้เลย เสร็จเรียบร้อย ที่อยู่ด้านล่างเบรกเกอร์แผงนะครับ ขึ้น เราอยู่เฉยๆมาดูน้ำ
คราวนี้ไปดูน้ำกันนะคะว่าน้ำจะขึ้นไหมนะคะ
ขึ้นไหม ดูก่อนว่ามันจะขึ้นไหมไปแล้วได้แล้วบอกดู มาแล้ว
ไปแล้วมื้อนี้ได้กินก้อยปลาแท้ ก็ถือ เนาะก็ถือให้เลย
อันนี้นะครับ หลังจากสูบขึ้น มาน้ำ ก็จะไหล อันนี้เราสูบน้ำมาเติม สระ
สูบน้ำสระนู้นนะคะสระใหญ่นะคะ เพื่อจะมาเติมที่คลองที่เราจะใช้รดต้นไม้เราในสวนนะคะ
แล้วก็มีปลาด้วย อันนี้ความแรงของ
ค่ะ
ปั๊มนะครับ
ค่ะ เป็นระดับความแรงของปั๊มก็น้ำจะไหลประมาณนี้นะคะ
น้ำเต็มท่อ มีคนมาถ่ายตรงนี้ก็ได้
ก็มาดูความแรงของน้ำที่ไหลนะคะ เราเปิดทิ้งไว้ทั้งวันก็จะไม่ได้เสียค่าไฟฟ้านะคะ เพราะว่ามาจากแผงพลังงานแสงอาทิตย์ของเรานะคะ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้จากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ลดโลกร้อนด้วย
ปั่นน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ นี่ ประหยัด ค่าไฟค่าน้ำมันด้วย เราใช้พลังงานจาก แสงอาทิตย์ อยู่ข้างบนหัวเรา
นะคะ วันนี้นะคะเขาก็ มาใช้เครื่องปั่นน้ำ ปั๊ม
ค่ะ เรามาได้ เครื่องปั่นน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์ ปั่นน้ำรดน้ำต้นไม้นะคะ ปั่นใส่คลองด้วยค่ะน้ำแห้ง แต่ก่อนใช้ น้ำมันเบนซิน ปั่นไปแป๊บเดียวหมดลิตรหมดลิตรทีนี้เรามาได้แผงตัวนี้แล้วค่ะ ไม่แพงค่ะประหยัดต้นทุน แล้วก็ปั่นน้ำไหลไหลลงคลองรดน้ำต้นไม้ได้ ใช้ได้ถึง4 โมงเย็นเลยค่ะ
วันนี้นะคะก็ จะมีตัวป่วนนะคะมาปั๊มน้ำนะคะ
นี่มีตัวป่วนน่ะ
กระโดดน้ำเป็นว่าเล่นเลยค่ะ เดี๋ยวกระโดดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวกระโดดเดี๋ยวขึ้นนะคะ
เข้าอีกแล้วนะ
หลังจากที่เราสูบน้ำนะคะ ปลาก็จะสวนน้ำขึ้นมานะคะ กระโดดขึ้นมาด้วย เราก็จะได้ปลาไปด้วยเลยนะคะ